สวัสดีค่ะแม่จอยค่
ค่ะหวัดดี
สวัสดีครับแม่จอยครับ
ะ
ค่ะลูกจ้าหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อยู่ดีมีแรงเด้อ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่จอยค่ะ
ครับ
จ้า
ในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นี่เนาะค่ะ
จ้า
งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เพิ่นให้เลขวิ่งมาสองลางเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
เน้นสองลางเพิ่นว่าเข่าของเพิ่นเต็มเต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแฟ้มมือนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะแฟ้มตัวเลขของคุณแม่บ่ได้ติดมานำ
ครับ
อืมบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังแจ้งเพิ่นนำแม่
เนาะค่ะคุณแม่ค่ะ ค่ะแต่ว่า ข้อมูลมีอยู่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นให้สองเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า แม่แม่ฟันสองเน้นสอง
เน้นสองเพิ่นว่าค่ะ
ฟันสองล่างเลยคุณแม่เพิ่นให้
ค่ะ
เออ
งวดที่
มาเนาะ
ล่าง
ผ่านมามาตามคุณแม่แค่คลิปเดียวเนาะ
แม่นแม่น
ครับ
ค่ะโค้งสุดท้ายก็บ่ได้มาเนื่องจากฝนตกเนาะค่ะ
ลูกแม่น เออแม่นแม่นแม่นอยู่ลูก
พายุเข้าค่ะ ค่ะ งวดนี้มาตามต่อคุณแม่
จ้า
ฝันได้จักมือแล้ว
อันแม่ฝันมื้อแม่แต่งของรักษาขึ้นมื้อ14ค่ำ
สิบสี่คำอืม
แม่นแม่เฮ็ดของรักษาขึ้นเรือนแม่นี่เฮ็ดเบิดมื้อเฮ็ดหานพระหานหยังเนาะลูก
ค่ะ
แม่ก็ขึ้นแม่ก็ไหว้พระไหว้หยังนี่ล่ะ แม่ก็นอนเนาะนอนประมาณพู้นละเกือบเที่ยงคืนเที่ยงคืนกว่าๆที่มันตีหนึ่งแม่สะดุ้งขึ้นมา
ค่ะ
แม่ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวอัน ร.9
โอ
อื้ ม
แม่ฝันเห็นว่าเพิ่นมาอุ้ยเว้าแล้วขนลุกพู้นล่ะมาแต่ทางพู้นคนหลายหลายจากตำรวจทหารลูกมาเป็นแถวๆแม่ว่าโอ้ยพระเจ้าแผ่นดินมาพระเจ้าแผ่นดินมา เขาใส่รถเข็นมาเลยเด้
อืม
รถเข็นเราน่ะ ใส่เสื้อลายสก๊อตเขียว แกมเหลืองเบิ่งเด้อคันว่าแม่ตั๋วก็แม่บ่เคยเห็นแต่แม่บอกได้เลยว่า
อืม
สีเขียวกับมีเหลือง
อืม เขียวเหลือง
เออ เขียวเหลือง เบิ่งเด้อเซ็ตเบิ่งเด้อแม่สิบอก มาฮอดซื่อเรือนแม่ตุแม่ก็นั่งอยู่หันแม่ก็นั่งซี้เนาะเห็นเพิ่นมาหลายที่แรกแม่นั่งอยู่ซี้อู้ยพระเจ้าแผ่นดินมาเอิ้นบอกหมู่เขาแตกออกมาแซว
อืม อืม
ค่ะ
บัดนี้แม่ก็เลยนั่งจั่งซี้นั่งจั่งซี้ล่ะนี่
อืม
ค่ะ นั่งพับเพียบเขา
เออเพิ่นเพิ่นมา แม่ว่าโอ๊ยสาธุเด้อแม่ก็ว่าจั่งซี้โอ้ยผู้ข้าอยู่ดีมีแรงเด้ออันคุณพ่ออิหยังแม่ก็บอกของแม่ไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นสิเข็นไปทางข้างๆแม่ว่าอย่าไปพุ่นอย่าไปพุ่นมันหกมานี่มานี่แม่ว่า
อืม
บัดนี้นายใหญ่อู้มีแต่นายใหญ่ๆในนั้นเข็นนั่นเข็นเข้ามาใกล้ๆแม่ แม่ก็นั่งยกมือไหว้ขอศีลขอพรเรายิ้มใส่
อืม
เรายิ้มใส่แบบงามเลย แม่บ่ว่าเราตายได้ในฝันน่ะ
อืม อืม
คนหลายทหารก็หลายเป็นซุนๆมากราบมาไหว้
ค่ะ
แม่ฝันเห็น
ค่ะ
บาดนี้แม่ว่าโอ๊ยเขาเข็นรถกายไปเนาะผ่านแม่ไปล่ะ แม่ก็สะเดิดขึ้น
อืม
โอ้ยกูก็ฝันแนวนี้แม่ว่าลุกขึ้นมาแม่ก็มากราบปั๊บปั๊บ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเราเด้องวดนี้ผู้ขาได้สุขได้มาได้สุขได้ลาภแม่ว่าจังซี่
ค่ะ
เออ
เว้าดังๆเลยคุณแม่มันบ่ได้ยินเนาะ
แม่ว่าให้ได้โชคได้ลาภให้โชคให้มานเด้อ
ค่ะ
แม่เห็นเป็นบุญตาบ่เคยเห็นจักเทียโตเป็นๆน่ะ
อืม ค่ะ
อืมเขียนในความ
ค่ะ
กำลังเห็นในความฝันคุณโตเป็น
ฝันเก่าเนาะคุณแม่เนาะ
โอ้ เห็นชัดแจ๋วเลย
เห็นสันเสือเรายังอยู่ในตาแม่เลย
โอ
อืม
จำได้เลยว่า
้
เขียวกับเหลือง
อืม เป็นตาบักฮอด
แม่น
เขียวกับเหลือง
แม่น
ค่ะ
แขนสั่นอย่างรอเลย
โอ
อื้ม
อุ้ยว่าบุญตาดีใจหลายเพิ่นก็เข็นกายไปไผก็ห้องโฮโทกสาเนาะใส่โยโฮหลองเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็คานไปเพิ่นสิไปทางหน้าพุ่นละบัดนี้แม่ก็เสดิดขึ้นคนโฮหลายเนาะ
ค่ะ
เฮ้ยกูฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวลุกขึ้นมาแม่ก็กราบปั๊บปั๊บโลดแล้ว
อืม
กราบแล้วก็โอ้ยผู้ข้ามีโสมีลาภคักบัดนี้ก็เลยว่า
ค่ะ
บัดนี้แม่ก็นอนลงอีกคิดได้บัดนี้คือเห็นหน้าเราคือเห็นเสือเราคือเห็นหอดรถอืม
อืม
แม่สะดือขึ้นมาน่ะบัดนี้แม่นอนไปอีกประมาณตีสามหรือรอตีสี่แม่ฝันว่าแม่ได้ไปเก็บเห็ด
อืม
เก็บเห็ดคือแรกที่แรกคือยังเป็นกำแพงเลยลูกโอ้ยเป็นกำแพงอย่างนี้คือสิเป็นจังซี่สั้นติ๊กๆมากคือเป็นเหว
อืม
แม่ซองแม่เก็บเห็ดได้หลายใส่กระตาเห็ดก็มีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆแม่ซองจังซี่ซองไปนี่มันเป็นสิเป็นหูจงปองจงแปงนะลูก
ค่ะ อา
เป็นเห็นเห็ดดอกหนึ่งอยู่ทั้งเทิงดอกยางงาม
ค่ะ
แม่น่ะสิไปเอา
อืม
แม่ย่างไปย่างไป มันผัดเป็นคือหนาผาบาดนี่ เป็นหิน
ค่ะ
แม่ขึ้นยังไงก็ขึ้นบ่ได้เออลบมาหมองเก่าเด้ลูกแม่ลบมาหมองเก่ามาส่องนี่อุ้ยงามเนาะเออบ่ได้กินดอกบ่กินดอกแม่ว่าอยู่หั่นล่ะ
อืม
ดอกอยู่เทิงงาม
อืม
แดงอึ้งตั้งตุปูเลย
โอ้ เห็ดหยังคุณแม่
เห็นละโงก
เห็ดระโงก
อืมงามเลย บาดนี้แม่ก็ว่าโอ้ยกูได้แล้วล่ะกูสิเมื่อแม่ว่า
ก็คือเห็ดนั้นได้แล้วแต่ว่าเห็นอีกดอกหนึ่งเทิงๆพู้นเอาบ่ได้
ได้แล้ว อืม เอาบ่ได้
อืม
ดอกจูมบ่บานจูมแบบงาม
ค่ะ อืม
อืม
ปานได้เฮ็ดไว้
แต่ว่าขึ้นไปเอาบ่ได้
บ่มันเป็นคือหน้าผาน
ก็เลยสิกลับเมือ
แม่อยู่ข้างล่าง
ค่ะ
งวดนี้นี่แม่ข้างล่างแม่เอาเจ็ด
อืม
มักเจ็ดฟันธงเจ็ด
แม่น
อ่ะคุณแม่
อืม
เจ็ดต้องมา
ให้มาแล้ว
ค่ะ
เลขหญิงคุณแม่ให้เจ็ดเนาะ
อืม แต่บนนี่แม่ว่าเอาเลขพระเจ้าอยู่หัว
อืม บนนี้แม่สิให้ตัวใด
งวดนี้บ่
ค่ะ
นี่แหละแม่ก็มักเลขพระเจ้าอยู่หัวเฮานี่ล่ะ เลขล้อเก่านี่ล่ะ อายุเพิ่นนั่นเด้ลูก
อายุเพิ่นแม่นบ่คะ
แม่นเอาอายุ
อายุเพิ่นจักปีคุณแม่
อายุเพิ่นน่ะก็89บ่แม่นบ่
แปดสิบเก้าป
เสิร์ชเบิ่งเด้อลูกเด้อ
ี ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะคุณแม่อายุเพิ่น
89 อืม บัดนี้ เลขธูปแม่
ค่ะ
เออ เลขธูปแม่นั่นแม่จุดมื้อนั่นล่ะมื้อแม่ฝันนั่นล่ะ
ครับ
หนึ่ง สามเก้ามัน
139
หนึ่งสามเก้า
ผัดเข้ากัน เออ บัดนี้สามกับแปดมันก็ตัวเดียวกัน
สามกับแปดก็ตัวเดียวกันค่ะ
เออ ลงเปะ
เลขทูบนั้นคุณแม่จุดได้หนึ่งสามเก้า
แม่น
แล้วก็เลขล่อเก้าที่คุณแม่ให้อายุเพิ่นตอนเพิ่นไอ้สิ้นพระชนม์เนาะ
เลขล้อเก่า เออสิ้นพระชนม์ลูก
ครับ
ก็คือแปดสิบเก้าปี
แม่น
ค่ะ แล้วก็วิ่งนี่ให้วิ่งเลขหยัง
แม่ให้วิ่งล่างดิเจ็ด
วิ่งล่างเจ็ดเนาะ
มั่นใจ 7 เนาะ
แม่น
เจ็ดล่างค่ะ
เจ็ดล่าง
ได้ยินว่าคุณแม่ฝันอีกว่าสันมีบ่คุณแม่ ว่าฝันล่าสุดเลย
แม่ก็ฝันอยู่ติละลูก
ฝันเมื่อคืนนี่บ่หรือฝันมื้อใด
ฝันมื้อมื้อวานนี่
เมื่อวานนี่
มื้อวานนี้
ค่ะ
อัน
ฝันแนวใดเนาะเว้าสู่ฟัง
เดี๋ยว แม่ฝันว่าเด็กน้อยมาเรือนหลาย
ไผก็มาเฮือน
เด็กน้อย
เด็กน้อย
แม่น
อืม
เด็กน้อยมาเรือนเต็มเรือน เอ้ามึงมาหยังอีกเด็กน้อยหมู่นี่แม่ว่า มึงมาหยังนี่ ลูกหลานกูก็หลายแล้วมึงยังมาอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าเด็กน้อยไส
อืม
หลายมันมาหาแม่
ครับ
บาดนี้แม่ก็โดนเติบ
ครับ
มันก็พากันเมื่อมันหนีหนีไปไสบ่ฮู้มันเล่นเมื่อยแล้วมันพากันเมื่อ
ครับ
อืม
มีแต่เด็กน้อยได้มาบ่มีพ่อมีแม่
ค่ะ
อืม
บาดนี้ แม่ก็ไปเห็นไก่
อืม
ไก่
เห็นเห็นหยังเกาะ
ไก่ ไก่
ไก่อยู่ไสล่ะคุณแม่
เห็นไก่
ไก่อยู่ในโลก ฝันใด
อืม
อยู่ในไส
ฝัน
อยู่ในโลก
เกาะ
ในรก
ไก่น้อย
ไก่อยู่ในนกไก่
ไก่
อยู่ในรกไก่
อยู่ในโลกไก่
อยู่ในโลกของไก่
เออ
อยู่ในคอกไก่ครับครับ
อยู่ในคอกไก่
อ๋
สาวหนิงสาวห
นั่นแหม
อ
นิงฟังรกไก่บ่ออกเนาะ
่
ค่ะ
เออ
เพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจ
แม่ก็เว้าพื้นบ้านเนาะ
อั่นคำพื้นบ้าน
ค่ะ
รกไก่ก็คือ
อันบัดนี้แม่ไปนับไก่ได้สิบสามตัว
คอกไก่
ได้สิบสามตัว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 ที่สี่น่ะ มันบ่ออกบ่ทันได้บ่มีลูกออก
ครับ
อืม คุณแม่นี่ไปนับไก่อยู่ในอยู่ในห้างมันพุ่น
เออไก่น้อย
อยู่ในคอก
อยู่
ไก่น้อย
ไก่
ในคอกไก่
เออ
นับได้สิบสามตัว
ได้สิบสามโตโตโตสิบสี่น่ะ มันบ่ออก
อืม
มันเป็นไก่ห่างห่างเลย
อืม
โอ้ตัวที่สิบสี่มันยังมันยังอยู่ในหน่วยไข่อยู่บ่หรือจั่งใด
มันบ่ทันได้ออกจากไข่เลย มันเป็นอันนี้เลย เป็นแน่นๆไปเลย
อืมเป็นเป็น
อ๋อแบบสั่นเบิ่งมันยังเป็นเกรกเก
แม่น
ครับ
รกเกรกอยู่
บ่บ่บ่ดัง
เป็นไข่เสียไปแล้วเนาะคุณแม่เนาะเป็นไข่เสีย
เป็นไข่เสีย
เป็นไข่เน่าอะ
เป็นไข่ห่างๆ
แม่น
ง่ายซะ
ครับครับไข่เน่า
แม่นแม่น
อ๋อ
นั่นล่ะ แม่ก็สิตีไปใส่กันกับเลขถูกน่ะ
ตัวใดล่ะคุณแม่
เป็นตัวใดล่ะบัดนี้
ฮ้วย ไก่มันก็ได้สิบสามเนาะแม่มันก็เก้า
อืม
อืม
มันก็เข้ากันกับเลขถูกแม่
เออเข้ากันพอดีเนาะคุณแม่
913 เนาะ
เออเข้ากันได้ลูก
เนาะ
บัดนี้ขอถามเพิ่มแหน่บ้านเลขที่คุณแม่เท่าใดน้อ
หนึ่งสามเก้าเนาะเลขถูก
หกสิบสองอายุแม่ก็หกสิบสอง
บ้านเลขที่ 62 เนาะ อ่า ก็เข้ากันพอดี
ค่ะก็ติดบ้านเลขที่ไว้นำเนาะอายุคุณแม่
แม่นแม่น
ครับ
ค่ะเพราะมันตรงกัน เพราะว่าเด็กน้อยนี่มาเต็มเรือนมาเล่นอยู่
แม่นติดไว้นำแน่ แม่น
อืม
เรือน
แม่น
ค่ะ
บัดนี้ตอนฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นี่ คุณแม่นั่งอยู่ไสตอนนั้น
นั่งอยู่ข้างทางนั่นอยู่หม้องโกท่อน้ำน่ะท่อน้ำอยู่หม้องน้ำไหล
อืม ครับ
อืม
นี่นี่อยู่มุมนั่น
ครับ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แห
ค่ะ
เออ
ล้วเนาะ
อืม
นั่งอยู่มุมนั่นเด้ผู้เดียว
อืม ครับ
ค่ะ
หมู่เขาน่ะนั่งไปแถวมาแม่มานั่งอยู่ผู้เดียวตอดปอดอยู่
ค่ะ
อะ
หมู่เพิ่นก็ฮ้องหมู่โตกะสานะ
ครับ
บัดนี้เกี่ยวกับไก่นี่ คุณแม่ฝันจบแล้วบ่
จบแล้ว
จบแล้วฝันสั้นๆแม่นบ่
เออ เออเออ
ฝันเมื่อคืนวานนี่เกี่ยวกับไก่
หันขึ้นว่าเออ
คุณแม่ก็สิให้139ตัวเก่าแม่นบ่
แม่น 139ก็เท่ากันกับเลขถูก
อื ม เพราะว่ามันตรงกัน
บัดนี้คันอยากสลับก็ก็สลับซะ
ครับ
อืม
สลับก็ได้
ค่ะ
หรือบ่อยากสลับก็แล้วแต่
ค่ะ
เนาะ
บ้านนี้
ค่ะ
อันเห็ดเรานี่คุณแม่สิตีเอาอยู่บ่อยู่สูงๆนี่
โอ้โอ๊ยที่สูงๆแม่บ่ตัวสูงๆมันบ่ได้เดะ
บ่
บ่ได้บ่คุณแม่
แนมเบิ่งซื่อ
ได้แม่น เห็นซื่อๆแต่บ่ได้
อืมเห็นซื่อๆบ่ได้เนาะ
ๆเออ
ค่ะแสดงว่าบ่มาค่ะ
เลขข้างล่างนั่นคันแม่ตีบ่เดี๋ยวนี้แม่สิว่า73กับ 75แต่
อืม
อืม
แม่นี่ให้วิ่งเจ็ด
ให้วิ่งเจ็ด
อืมวิ่งเจ็ดเนาะ
อืม
อืม
แต่เพิ่นสิเอาตัวใดแม่ก็บ่รู้
ครับ
ค่ะ
แต่แม่มัก3กับ5
ครับ
อืมแม่มักเจ็ดสามกับเจ็ดห้า
เออ
ถ้าเว้าถึงลาง
แม่น
อืม ค่ะ
ก็จักสิเพิ่นอยู่จั่งใดก็ให้เพิ่นไปตีเอาเองเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่บอกเลยว่าลางให้วิ่งเจ็ด
แม่มักแรง
อืมค่ะ อืมมาแท้
มันสิคือสองบั่งหั้นแม่เห็นบ่แม่ฝันว่าได้ย่างนำก้นรถสองคน
อืม ค่ะ แต่ว่าบนนี่คุณแม่ให้แปดเก้าเนาะ
แม่นแม่ให้ 89
บนนี่ให้แปดเก้า
ให้89
แล้วก็เลขทูป
เลขถูก
หนึ่งสามเก้า
อืม
แล้วก็ล่างนี่เจ็ดสามกับเจ็ดห้าเป็นเลขที่แม่มักเองเนาะ
แม่น แม่น แม่นแม่มักเอง แม่แม่ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ตัวนั้นมันเลขอันนั้นฝัน
แล้วก็หกสิบสองติดไว้นำเนาะคุณแม่เนาะหกสิบสองบัตรเลขที่กับอายุของคุณแม่
แม่นบัดก็ว่าแม่น อืมอืม
เพราะว่าคุณแม่นี่ได้รับเสด็จแล้วก็ได้ยกมือไหว้
แม่น แม่น
พระเจ้าอยู่หัวเนาะ
โอ้ยดีใจแรงดีใจบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ค่ะ
ครับ
อืม
กำลังเห็นเรามื้อนั้น
ค่ะ
อุ้ย
ถือว่าเป็นบุญเด้คุณแม่ เพราะว่า
มื้อเข้าพรรษาซ้ำเนาะ
ถ้าบ่มีดวงบ่มีโชคนี่สิบ่ฝันเห็นเพิ่นค่ะ
มื้อ 14 ค่ำ แม่น แม่ก็ว่าซั่นล่ะลูก
ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ฝันเห็นเดะ
อืม
บ่บ่มีโอกาสที่สิฝันเห็น
แม่แม่บ่เคยฝันจักเทื่อเลยบ่แม่นบุญบาปเด้อแม่บ่เคยฝันจักเทื่อ
ค่ะ กำลังฝันเทื่อแรกแม่นบ่นี่
กำลังฝัน คุเที่ยฝันเห็นแต่ร10แล้วก็ฝันเห็น อันองค์พระฝันเห็นพระสงฆ์ไปจั่งซั้นนะ
อื ม
แม่น่ะ
แต่ว่ารอบนี้มาฝันเห็น
ฝันเห็นโอ้
รัชกาลที่เก้า
ยจิแม่นฝันเห็นคักเห็นแหน่บ่ว่าเลาตายจักเม็ดได้ลูกเอ้ย
อืม ค่ะ
เลายิ้มใส่แบบแบบเปิดเผยแบบ
รอเลย
โอ้ย ดีใจ
อืม
เสื่อนไปเสิร์ชเบิ่งมันแม่นความแม่บ่
ค่ะ
เด้อไผก็ได้ แม่ฝันอีหลีบ่ฝันแม่บ่เว้า
เขียวเหลืองบ่เสื้อนี่
เขียวเหลือง
อืม
แขนสั้น
แขนสั้นเขียวเหลือง
แม่น
อืม
ขี่รถเข็น
ค่ะ ยังใส่แว่นคือเก่าแม่นบ่คะอืม
รถเข็น คือเก่า รถเข็นคันขาว
ค่ะ
เพิ่นเคยนั่งบ่คันขาวแม่ก็บ่รู้
รถเก๋งบ่คะ
รถเข็น รถเข็นเออ
โอ้ รถเข็ง
รถเข็น
รถรถเข็นเนาะค่ะ
รถเข็นนี่นี่
ขอโทษขออภัยค่ะ
เออ ผู้เข็นนำก้นโอ้ยมีแต่นายใหญ่ๆก็ยังว่า
อืม
จังว่าแม่ว่าเลขมันสิสูงบ่คือจั่งใดมีแต่นายใหญ่ๆเห็นก็เห็นพระเจ้าอยู่หัวบาด
อืม ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
เออก็มันโยงกับกระใส่ไก่พอดี
ค่ะ
อ้ายอีหลีเด้ลูก
ถือว่าเป็นฝันดีเนาะคุณแม่เนาะในงวดนี้ค่ะ
อืมเท่านั้นล่ะ แม่น
ค่ะ
แม่ฝันเท่านั้น
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จอยเนาะค่ะ ในงวดวันที่
จ้าๆ
1 สิงหาคม 2567 นี่ค่ะ ถือว่าเป็นฝันดีฝันมหาโชคเนาะค่ะ ฝันแบบนี้ค่ะ
อืม
บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีครับ
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่บ่มีลูกมีแต่ว่าให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานแหน่มันหลุดมาสามเทื่อแล้ว
ค่ะ
มันเข้าแต่เลขวิ่งแม่ก็เสียใจอยู่
ค่ะ
ขอโทษขออภัยหลาย ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้ปังๆเนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
จ้าขอให้ปังๆมันน่ะ
เข่าสามโตตรงๆค่ะ
อย่าลืมว่าวีคนี้งวดนี้คุณแม่ให้เจ็ดมาเนาะครับเนาะเจ็ดมาครับ
ให้เจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ดลูกเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
อย่าหลงเจ็ด
อืมเจ็ดแน่ๆเพิ่นว่าคุณแม่เบิ่งหันก็ให้สองมาเนาะคุณแม่เนาะก็
อืม
ค่ะ
เขาจังๆเนาะคุณแม่เนาะ
สองตัวเดียวตรง
ค่ะ
อ่ะ
รอบนี้ให้เจ็ดมา
ๆแมน
ก็อย่าลืมก็อย่า
ลางเนาะคุณแม่เนาะ
แมนแมนแมน
ลืมเลย
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่จอยครับ ขอบคุณมาสรุปตัวเลขความฝันแนวทางดีๆกับแม่จอยของเฮาครับงวดที่ผ่านมาแนวทางตัวเลขของแม่จอยเลขวิ่งเพิ่นกับเขาเนาะครับเนาะเพิ่นฟันธงสองล่างเพิ่นว่าฟันสองล่าง เขาจังๆครับผมออกสองหนึ่งหนึ่งสองเนาะครับเนาะเป็นเลขล่างของคุณแม่ครับ รอบนี้คุณแม่ฟันเจ็ดครับผมฟันเจ็ดเนาะครับเนาะฟันเจ็ดแนวทางตัวเลขของคุณแม่ ในคลิปนี้เพิ่นกายมาเป็นแปดเก้าแปดเก้าหนึ่งสามเก้าหกสองเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหาเนาะครับเนาะคุณแม่นี่เพิ่นฝันเห็นร.เก้าเพิ่นว่าครับร.เก้าเสด็จมาเยี่ยมบ้านเนาะครับเนาะคุณแม่เพิ่นก็ได้รับเสด็จเพิ่นว่าในความฝันเลยยกมือพนมมือตอนรับเสด็จคุณแม่เพิ่นว่าแล้วก็เลขธูปครับผมเลขธูปคุณแม่เพิ่นจุดได้หนึ่งสามเก้าหนึ่งสามเก้าเนาะครับเนาะตรงกับความฝันเห็นไก่สิบสามตัวเพิ่นว่าครับ ตอนแรกนี่เห็นสิบสี่ไข่สิบสี่ฟองเนาะครับเนาะแต่ว่าฟองหนึ่งนี่บ่ออก เป็นไข่เสียฟองหนึ่งแต่ว่าอีกสิบสามฟองนั้นบ่ขอดฝากออกมาเป็นโตไก่สิบสามตัวเพิ่นว่าครับเพิ่นไข่หนึ่งสามเก้ามาเนาะครับเนาะตรงกับเลขถูกที่คุณแม่เพิ่นจุดได้เนาะครับเนาะได้หนึ่งสามเก้าเพิ่นจุดได้ครับผมส่วนหกสองนี่เป็นเลขอายุแม่จอยเนาะครับเนาะตรงกับบ้านเลขที่ครับผมฝันเห็นเด็กหน่อยมาหลินอยู่ในบ้านเพิ่นว่าครับ เพิ่นนี่ฝันอยู่สองมื้อครับผมสองมื้อแต่ว่าช่วงแรกนี่ฝันอยู่สองเทื่อครับผมฝันอยู่สองช่วงเนาะครับเนาะช่วงแรกฝันเห็นร.เก้าครับผม แล้วก็มีเจ็ดสามกับเจ็ดห้าครับผมเป็นเลขมักของแม่จอย ที่เพิ่นให้มาในคลิปนี้เนาะงวดนี้ครับเลขวิ่งคุณแม่เลขเจ็ดครับผมเจ็ดล่างเพิ่นว่าเน้นล่างเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาสองคุณแม่เพิ่นก็ฟันล่างครับผมเขาจังๆงวดนี้ก็อย่าลืมตามเลขวิ่งคุณแม่เนาะครับเนาะเจ็ดตัวเดียวเน้นๆครับ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของแม่จอยในคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ